ยินดีต้อนรับสู่ The Royal Rides แหล่งรวมคอนเทนต์ยานยนต์สุดเร้าใจ วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับ Nissan Terra VL 2025 SUV สุดแกร่งที่ทั้งหรูหราและพร้อมลุยทุกเส้นทาง มาดูกันว่ารุ่นนี้มีอะไรเด็ด ขีดขีดขีด ส่วนที่ 1 ดีไซน์ภายนอก กล้องแพนไปที่ด้านหน้าด้านข้าง และด้านหลังของตัวรถเน้นไฟหน้ากระจังหน้าและตัวถัง พิธีกร พูดหน้ากล้อง Nissan Terra VL 2025 มาพร้อมดีไซน์ที่ดูแข็งแกร่งและดุดัน ด้านหน้าติดตั้งกระจังหน้า V-Motion อันเป็นเอกลักษณ์ของ Nissan พร้อมไฟหน้า Quad LED Projector และไฟ Daytime Running Light DRL ที่สวยงามทันสมัย กล้องจับภาพล้อและเส้นสายตัวถัง ล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วเสริมความดุดันตัวรถยกสูงเหมาะสำหรับลุยทุกเส้นทาง พร้อมราวหลังคาและคิ้วโครเมียมที่ช่วยเพิ่มความหรูหรา ภาพมุมหลังเน้นไฟท้ายและกันชน ไฟท้ายแบบ LED ดีไซน์ใหม่ดูโฉบเฉี่ยวยิ่งขึ้นพร้อมฝาท้ายเปิดปิดไฟฟ้าและกันชนที่ออกแบบมาให้ทนทานต่อทุกการใช้งาน ขีดขีดขีด ส่วนที่ 2 แดชบอร์ดภายในห้องโดยสาร กล้องแพนไปยังแผงคอนโซลเบาะนั่งและจออินโฟเทนเมนต์ พิธีกร เสียงบรรยาย เข้ามาภายในห้องโดยสารของ Terra VL แล้วว่าจะสัมผัสได้ถึงความหรูหราด้วยเบาะหนังแท้พรีเมียม และวัสดุ soft touch ที่แผงประตูและคอนโซล ภาพ close up ของจออินโฟเทนเมนต์และมาตรวัดดิจิทัล จอสัมผัสขนาด 9 นิ้วรองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ใช้งานง่ายเชื่อมต่อสะดวกพร้อมระบบเสียง Bose ระดับพรีเมียมที่ให้เสียงกระหึ่มรอบทิศทาง โฟกัสที่เบาะนั่งและพื้นที่ภายในรถ เบาะคู่หน้ามาพร้อมเทคโนโลยี Zero Gravity ช่วยลดอาการเมื่อยล้าเบาะแถวที่ 2 และ 3 กว้างขวางนั่งสบายเหมาะสำหรับครอบครัวและการเดินทางไกล ขีดขีดขีด ส่วนที่ 3 เครื่องยนต์และสมรรถนะ ฉากขับรถบนทางหลวงและออฟโรด พิธีกร พูดหน้ากล้อง ใต้ฝากระโปรงของ Nissan Terra VL 2025 มาพร้อมขุมพลังเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 ลิตรเทอร์โบ ให้กำลัง 190 แรงม้าแรงบิด 450 นิวตันเมตร ส่งกำลังผ่านเกียร์อัตโนมัติ 7 สปีด แบ่งจอให้เห็นการขับขี่บนถนนปกติและเส้นทางออฟโรด ระบบขับเคลื่อน 4x4 พร้อมโหมด Terrain Select ช่วยให้ขับขี่ได้ทุกสภาพถนนมาพร้อม Electronic Locking Rear Differential และ Hill Descent Control ที่ช่วยเพิ่มความมั่นใจเมื่อลงทางลาดชัน ขีดขีดขีด ส่วนที่ 4 เทคโนโลยีและระบบความปลอดภัย แอนิเมชันแสดงฟีเจอร์ Nissan Intelligent Mobility พิธีกร เสียงบรรยาย เรื่องความปลอดภัย Nissan Terra VL จัดเต็มด้วย Nissan Intelligent Mobility เช่น กล้องมองรอบคัน 360 องศาช่วยให้จอดรถง่ายขึ้น ระบบเตือนจุดอับสายตาและระบบเตือนออกนอกเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้าพร้อมเบรกอัตโนมัติ Adaptive Cruise Control ขับขี่สบายขึ้นบนทางไกล Rear Cross Traffic Alert ป้องกันอุบัติเหตุขณะถอยหลัง ภาพแสดงถุงลมนิรภัยและการทดสอบชน มาพร้อมถุงลมนิรภัย 6 จุดระบบเบรก ABS EBD และระบบควบคุมเสถียรภาพให้คุณและครอบครัวปลอดภัยทุกเส้นทาง ขีดขีดขีด ส่วนที่ 5 ราคาและบทสรุป ขึ้นกราฟิกแสดงราคาโดยประมาณและเปรียบเทียบคู่แข่ง พิธีกร พูดหน้ากล้อง Nissan Terra VL 2025 คาดว่าราคาเริ่มต้นที่ประมาณ 1,500,000 ถึง 1,800,000 บาท ซึ่งเป็นคู่แข่งของ Toyota Fortuner และ Ford Everest ตัดภาพรวมๆของรถขณะขับขี่บนเส้นทางต่างๆ ถ้าคุณมองหา SUV ที่ทรงพลังหรูหราและพร้อมลุยทุกเส้นทาง Nissan Terra VL เป็นตัวเลือกที่ไม่ควรมองข้าม คุณคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์มาบอกกันได้เลย ขีดขีดขีด ฉากปิด Call to Action พิธีกรยืนข้างรถแล้วชี้ไปที่กล้อง จบแล้วสำหรับรีวิว Nissan Terra VL 2025 ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามช่อง The Royal Rides และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆของเรา แล้วเจอกันในคลิปต่อไป